ด้วยสถานการณ์โลกตอนนี้คือสภาวะโควิดปกติแล้วโครงการนี้เราต้องลงสู่พื้นที่จริงแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า เราไปไหนไม่ได้เราไปหากันไม่ได้ระบบประชุมผ่านระบบดิจิทัลระบบโซเชียลระบบอินเทอร์เน็ตมันเกิดขึ้น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่โครงการส่งเสริมและสนับสนุนให้เกษตรกรและผู้ประกอบการนะครับ ปลูกผลิตแปรรูปสมุนไพรครบวงจรเลยในโครงการนี้นะครับ เราจะเรียนรู้ตั้งแต่การเตรียมดินการปลูก ตั้งแต่การสกัดการแปรรูป จนถึง marketing ใดๆก็ตาม แต่วันนี้นะครับในหัวข้อที่เราจะซูม สาม ชั่วโมงต่อไปนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของการปลูกการแปรรูปวัตถุดิบ และเทคโนโลยีหลังการเก็บเกี่ยวสมุนไพร องค์ความรู้ทั้งหมดนี้คือหมอพืชพันธุ์ใหม่สวัสดีครับหมอพืชพันธุ์ใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณบอย
สวัสดีครับอาจารย์
ชื่อหมอพืชพันธุ์ใหม่เนี่ยหมอพืชก็คือว่าเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้เกี่ยวข้องกับพืชก็คือเก่งเรื่องพืชเก่งเรื่องเชื้อโรคไอ้พวกโรคและแมลงอะไรอย่างเงี้ยดินน้ำ ซึ่งตัวนี้เป็นการให้องค์ความรู้การผลิตสมุนไพรปลูกสมุนไพรแบบ medical grade หมายถึงเกรดมาตรฐานการทำยา
ขอเช็คนิดนึงนะครับอ่ะ
ขอเช็คนิดนึงค่ะ
เชียงรายเชียงรายมีไหมครับ
เชียงรายมีไหมคะ
ขอยกมือให้น้องหน่อย
เชียงราย มาแล้วเลยค่ะสปกเชียงรายโอ๊
เอ สวัสดีค้รับเชียงรายครับสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
กินข้าวหรือยังครับ นมัสการพระอาจารย์ด้วยตะกี้มีการเช็คนิดนึงว่าจากศูนย์เรียนรู้จากอุตรดิตถ์เนาะ
สวัสดีค่ะ อุตรดิตถ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับพระอาจารย์ขึ้นรถแล้วตอนนี้
โอ้ นครราชสีมาจ้า
อ่ายกมือยกมือหย่อยๆแล้ว
โอ้ บ้านบ้านเองบ้านเองชุมพรค่ะ ชุมพรโอ้โห
ชุมพรอยู่
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เย้สวัสดีครับ
รอรอรับรอรับขมิ้นชันนะคะจะรีบไปให้ทันใจครั้งนี้ก็คือ เป็นการร่วมมือระหว่างกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ก็มีพื้นที่เป้าหมายมีเกษตรกรเป้าหมายก็คือ พื้นที่ปฏิรูปที่ดินของสปก.ซึ่งเขามีโครงการเหล่านี้อยู่แล้วบ้างเพราะนั้นทางกรมการแพทย์แผนไทยก็เลยคิดว่าพื้นที่เนี่ยเราจะนำร่องโดยการใช้พื้นที่ของพื้นที่ปฏิรูปที่ดินของของสปก.ก็เลยเริ่มต้นโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นโครงการนำร่อง
จริงๆโครงการนี้มันต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีที่แล้วครับเพราะตั้งแต่เรื่องมีโควิดระบาดเนี่ยนะครับกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกก็มองที่จะวิจัยนำเอาสมุนไพรมาใช้ประโยชน์นะครับเพื่อจะเขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงทางยาของประเทศนะครับกับอีกอันที่อันที่สองก็คือเพื่อที่จะลดการนำเข้ายา ที่เป็นแผนปัจจุบันนะครับ
เกษตรกรเนี่ยก็จะมี vision ใหม่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวางแผนในระดับครัวเรือนก็ดีหรือชุมชนก็ดี ซึ่งสิ่งนี้ผมว่าในอนาคต สองถึงสาม ปีเนี่ยเข้าใจว่าต้องอยู่ภายใต้สถานการณ์โควิดเนี่ยพอสมควรครับ ประเด็นหลักก็คือที่เราเอาสมุนไพรเนี่ยขึ้นมาเป็นเครื่องมือหลักในการขับเคลื่อนไปในอนาคตก็จะเป็นสิ่งที่ท้าทายมากครับสำหรับเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินครับ
ขั้นตอนต่อไปในที่เราจะพูดถึงเนี่ยนี่คือวิธีการลง detail ในเรื่องของการปลูกพืชสมุนไพรที่มาตรฐานการทำยา
เห็นเห็นแปลงไหมฮะ มันจะมีคือแปลงเนี่ยมันมีดินเหล่านี้คือผ่านการตรวจมาหมดละ
ครับ
ผ่านการตรวจเช็คสารโลหะหนักสารพิษตกค้างแล้วก็ความเป็นกรดเป็นด่างมาเรียบร้อยละ อันเนี้ยนะเป็นขิงใหญ่กว่าไหมมันก็คือจะช่วยฆ่าเชื้อในบางส่วนเรื่องไวรัสไวรัสเพราะว่าแก้หวงแก้หวัดได้อยู่แล้ว
อา ครับ
กินขิงทุกวันอายุวัฒนะชะลอชราไม่แก่ไม่เจ็บไม่ป่วย
เออ อันนี้น่าจะเป็นกระชายดำ
โน่
โอ๊ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยว เดี๋ยว นี่คืออะไร
อันนี้ไพล
อ๋อ นี่ไพล
ตัวไพลเนี่ยนะมันช่วยกระจาย
ครับ
กระจายเลือดที่เป็นลิ่มๆอ่ะ ไพลเพราะฉะนั้นเหมาะกับไหมเหมาะกับยุคโควิดสิบเก้าไหม
อ๋อ เออ ยุคโควิดเหมาะ เหมาะครับ
เออการที่เราเป็นโควิด สิบเก้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับปอดใช่ปะ
ครับ
ตัวเนี้ย ทูคาว
อย่าบอกว่าบำรุงปอดนะครับอาจารย์
บำรุงปอด
เฮ้ยจริงเหรอครับอาจารย์
รักษาปอดกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก เลือกมาดี
โอ้ เก่งมาก
เก่งมากลึกซึ้ง
หกตัวนี่คือเกี่ยวข้องกับโรคหมดคือเก่งมาก
เกี่ยวข้องหมดเลยคือเอารอดเอาอยู่อะงานครั้งเนี้ยงานครั้งเนี้ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการดึง นำภูมิปัญญา ของคนไทย เกี่ยวกับยาสมุนไพร นำขึ้นมาต่อยอดนำขึ้นมาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดูซิว่าเราจะสามารถนำสิ่งที่เรามีมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไร หันมามองคุณค่า หันมาสร้างคุณค่า หันมาสร้าง value มูลค่า หันมาสร้างอาชีพฟื้นฟูเศรษฐกิจฟื้นฟูจิตใจคือทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งไม่ต้องวิ่งไปหาอะไรที่ไหน มันอยู่ในบ้านเราอยู่กับตัวเราอยู่กับชุมชนของเราอยู่กับประเทศของเรา เพราะฉะนั้นครั้งนี้ ทุกคนได้ย้อนมองกลับมาหาที่ตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองโดยแท้จริง
เริ่มต้นที่ขมิ้นชันดีกว่าครับอาจารย์
อ่า
นี่ฮะ อย่างที่เห็นในภาพ นี่คือขมิ้นชันเนาะอาจารย์
อันนี้เป็นขมิ้นชันที่เกษตรกรเราปลูกอยู่แล้วอันนี้เป็นการปลูก
อืมก็คือขุดหลุมไป
ตอนนี้การปลูกก็ง่ายๆก็
ลึกเท่าไหร่ครับอาจารย์
แค่แค่เอามันกลบแค่แค่เอาแค่มัน เอาแง่งลงไปแล้วก็กลบประมาณสักนิ้วเนี่ยนิ้วเนี่ยเออ
อ๋อ สั้น
นิ้วสองนิ้วไม่เกินนี้เพราะว่าถ้าลึกเกินไปมันจะเน่า
นี่ครับ ฟ้าทะลายโจรนี่คือต้นกล้านะอาจารย์
อ่าฮะอันนี้ฟ้าทลายโจรคือคือต้นกล้าอันนี้เห็นไหมฮะ
โอ้น่ารักจัง อืม
เราจะพยายามใช้ต้นเล็กเพราะต้นเล็กเนี่ยความเสียหายจะน้อย
ครับ
แล้วทีนี้รากพืชก็จะไม่เกิดการกระทบกระเทือนเห็นไหมฮะรากพืชจะไม่เกิดการกระทบกระเทือนถ้าอันนี้เราเพาะใส่ใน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 กระถางเล็กหรือในถุงดำก็ได้นะคะเห็นไหม พอเราปลูกง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลบเห็นไหมแล้วก็คือกดลงนิดนึงแค่นี้เอง
อืม มันมีกระบวนกระบวนการหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กับการกับการทำงานแบบนี้นั่นคือการจดบันทึก
เป็นการบันทึกข้อมูล สำหรับการปลูกพืชสมุนไพร
ครับ
ต้องรู้ถึงถึงว่าต้นทุนของเราที่ในการผลิต
กลุ่มเป้าหมายเกษตรกรที่เข้ามาใช่ไหมคะ มีทั้งเกษตรกรที่มีกลุ่มเป้าหมายของพื้นที่ปฏิรูปที่ดินสปกที่เป้าหมายที่วางไว้ สิบ จังหวัดทั่วประเทศไทยนะฮะ สิบ จังหวัดนะ คือเป็น เป็น เป็นนำร่อง เชียงราย อุตรดิตถ์ อุทัย ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ปราจีนนะฮะ โคราช นครราชสีมา กับนครพนม พัทลุง ชุมพร
สวัสดีครับจาก
นครราชสีมา
จากโคราชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือช่วงช่วงเตรียมแปลงนี่ผมอยากจะทราบว่าถ้าไม่มีแกบดิบนี่ใช้แกบเผาได้ไหมครับ
ครับ
ใช้แกบเผาใช้ได้ค่ะ แต่ว่าแกบเผาเราต้องใช้ปริมาณ ต้องดูว่าเรามีใบไม้ไหม
หญ้าเนเปียอยู่นี่เอามาป่นได้ไหมครับหญ้าเนเปีย
อุ้ยได้ หญ้าเนเปียนะคะ หญ้าเนเปียเนี่ย ถ้าเราใช้ตัวสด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 นะฮะ แล้วมาหมักมาสับสับสับแล้วย่อยย่อย แล้วตากแห้งนิดหน่อย แล้วเอามาลงแปลงก็ได้
ครับครับ
สวัสดีค่ะ จากพัทลุงค่ะ
โอ
ครับ
ผัดลุ่ง้ผัดลุ่ง
ฟ้าทะลายโจรที่เป็นต้นพันธุ์ที่เป็นดอกแล้วเนี่ยค่ะ เปอร์เซ็นต์การการติดที่จะเอาไปชำเนี่ยค่ะ มีเปอร์เซ็นต์สูงไหม หรือว่าไม่ควรที่จะเอาไปชำ
ทำได้ แต่ว่าเราจะไม่เลือกกิ่งที่มีดอก
ค่ะ คุณหมอพืชคะพอดีว่าเราเราใช้ฮอร์โมนไข่เนี่ยร่วมกับการปลูกพืชสมุนไพรตรงนี้ได้ไหมคะ
คุณพ่อคุณพ่อ
ไข่นั้นท่านได้แต่ใดมา
อืม
ไข่ทั่วไปเนี่ยมันจะมียาปฏิชีวนะ
ก็อยากจะสอบถามเกี่ยวกับว่าอย่างพื้นที่ที่เราจะปลูกฟ้าทะลายโจรนะคะ
อือฮึ
มันจะมีบางบางคนที่เขาปลูกกลางแจ้งนะคะแต่บางคนก็จะปลูกในพื้นที่ที่เขาปลูกเป็นพวกแบบไม้ยืนต้นน่ะเช่นต้นสักต้นพยุงที่เขาเป็นแปลงแบบปลูกป่าไว้ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ความแข็งแรงของพืชเนี่ย และการสร้างสารสำคัญเนี่ยกลางแจ้งจะดีกว่าเนาะ
ไม่ไม่น่าจะยากนะคะ เพราะว่าพี่
เออ
นี่
ว่าเกษตรกรเขาน่าจะมีความรู้ในการปลูกอยู่แล้วเพียงแค่ว่าเราเนี่ยเอาเทคนิคใหม่ๆไปแนะนำเขาเท่านั้นเอง
ใช่ ใช่ใช่ ค่ะ โครงการนี้จะมีประโยชน์มากกับประเทศกับประเทศไทยกับคนไทยกับประชาเกษตรกรไทย หมอพืชพันธุ์ใหม่ก็เลยฝันแบบเพ้อๆว่าเราจะมีเกษตรกรที่มีคุณภาพ เราจะมีเกษตรกรเกษตรกรที่มีความร่ำรวยดีขึ้นกับครัวเรือนตัวเอง เราจะมีเกษตรกรที่มีความซื่อสัตย์ในการผลิตสมุนไพรเพื่อการทำยาแบบมาตรฐานการทำยา medical grade ขึ้นมาจริงๆ และโครงการวงการแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกก็จะมีสมุนไพรดีๆมาใช้รักษาทุกคนทั้งในประเทศไทยและทั้งโลก ความจริงเกิดขึ้นได้ ถ้าเราทอทอทอทำทันทีทุกอย่างเกิดค่ะ